นิดสกกินหน่อยดิสกกินหน่อยดิโอ้ไ่ไอเยไก่ไอไกกากไออะไรก็ไอไออ้ยอ้ยี่ปอโอ้ายอมต่อยเปนไก่ไอเี่ยได้มาเปิดพรา่อนส่วนที่ถามห้าก็เาได้มันเล่นโต้เล่นโต้ไอเยี่ยก่เล่นโต้เลเล่นโมาเล่นโตไอเี่ยดูดิมาเล่นโมาเล่นโมาเล่นโเออ มเลโมเล่นโปมาเล่นโปเอมัเล่นโปรเออมัเล่นโปเเออดูบอกว่าโปยึดตังเออดูบอกว่าโปรยึดตังเอออะรก็หาอะไรที่มันทิ์ทีสุดที่สุดในการเล่นไม่ไม่ไม่อยางงี้ถ้าคุณพี่แบบว่าเปิดทีวอวต่อได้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 รับทำไมครับผมก็บอกเล้ว่ามันครบินโปรอโปอาแค่นั้นโอ้โหพี่ยอหแล้วนะเพื่อน ก็เป็นการิข่ี่คบอพราะ่พอใขแล้วก็ั้ก็คือจะเปิดทบต่อ อาจารย์พออาจาย์ก็ยึดตังให้มันจบไปอาจารย์แมอันนี้ผมว่าให้ยึดตังครับผมก็ถามเขบผมไม่อยากเลยไหมไม่เอาเอานี้เอานี้างไหมผมชื่อพี่เมียแล้วผมรู้จักพี่เจเรนโอซีเอานี้างไหมถ้าพี่เจเรนตัดสินใจไม่ใช่แบบนี้ปักอีกคนอีกฝั่งก็ไม่ยอมก็เนี่ยกูพูดอย่างเงี้ยก็คือเปิดคีย์บอร์ดต่อคู่เลยแค่สกอร์เดิยให้มันจะเกิดคีย์บอร์ดได้ได้เปิดคีย์บอร์ดแล้วรีเอ็นดีเกมด้วยรีเอ็นดมด้วคือการแต่หนูว่ามันมันก็ปกติอะพี่จิน มันไม่เป็นปกติลองบอกเขาดูนะว่ามันปกติไปถ้าจะยืนตังมันก็ไม่แฟร์สำหรับเวาผมพูดขึ้นมาทำไมอ่ะวันนี้มันก็ไม่จบแบบเดียวข่าวว่าตัด Come on, come on, come on, come on, ไม่ดีว่ามึงจะให้กูทำยังไงกันเรื่องที่มึงยังไม่เข้าใจไปแล้วทำไมมึงทำไม่อย่างเขาไอที่มึงเล่นนจ้ว่าะคิดว่ามึงจะไม่เป็นไรสนุกช่ไมไอทีู่ทจะกลาเป้าอย่าเลยดไอ้เขาก็จะไมรู้ว่าเป็นอะไรแต่ที่มึงกกมึงทายว่าถ้ากูพูดแล้วคจะอทอย่ามาโทษกูนะไอสั์ที่เพียงกูทำให้พ่องตายแม่งตายป่ามตายคนตายเพราะมึงทวายำิตหายแล้ววายวคไม่ฟีลมึงนาจะไม่ฟีลผิดฟังกี้นเลี้ยวใจเดือดใจเดือดไม่รู้ว่ามึงจะมองเ้าไปทางไหนก็ไม เอาไว้เอาไว้อไม่ไดไม่ไไม่ได้อย่าคินาเี่ยจงๆ่าซื้ไ้าักไว้เป็นอยางนพาะยักงจะชัดไปกะสู้ไม่คนับไปมีแตกะสุนกรที่กูกจะากไ่อมันากก้าที่กนยามมันเป็นซาบันะางหน้าแต่กระ้ามันช่วเนามพูดและพญาทัเด็จแจะกหน้ร้าเป็นกลานสนใจใ เด็กผาลทุนเดือดอากัรจะสุดารอาอยัไว้ใุ้ใหเป็นวาวา่าสาวๆเลโล่ัง,งน้ำตามีมึงยังมาทำมันได้ดีไปามันดมาตะภาพต่าน